إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิก เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิก
บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮ์ ศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์ วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะอะลา อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ครับมาพบกันต่อนะในการในรายการ อัลกุรอานทางนำชีวิต เรียนรู้อัลกุรอานเพื่อเป็นเป็นบทเรียนในการนำทางชีวิตของเราพี่น้องเรามี กะลิมะชะฮาดะห์คือคำว่าอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ฉันขอปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ถูกกราบไหว้โดยเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์และฉันขอปฏิญาณว่ามุฮัมมัดนั้นคือรอซูลของอัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีสองคำปฏิญาณนี้เนี่ยหมายถึงคำปฏิญาณแรกเนี่ย คำปฏิญาณแรกหมายถึงการที่เราได้ยอมรับว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคือผู้ที่ เราจะทำการอิบาดะห์ ต่อพระองค์แต่เพียงผู้เดียวนะโดยที่เราจะไม่ทำการตั้งภาคีใดๆต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และหนึ่งในการยอมรับในคำปฏิญาณของเราก็คือการที่เรายอมรับว่าอัลกุรอานนั้นคือ อะไรฮะคือคำตรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นพี่น้องในคำปฏิญาณของเราเนี่ยเรามีการยอมรับว่าอัลกุรอานคือ คำตรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือคำพูดของอัลลอฮ์คือบทเรียนคำสอนที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และอีกคำปฏิญาณหนึ่งก็คือคำปฏิญาณว่าอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์และฉันขอปฏิญาณว่ามุฮัมมัดคือรอซูลของอัลลอฮ์เป็นสัญญาณที่บ่งบอกให้เรารู้ว่าเราจะปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในคำสอนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นเวลาที่เราบอกว่ามีอัลกุรอานก็จะมีอัสซุนนะห์ก็คือแบบอย่างคือหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หรือเวลาที่เราบอกว่าเราจะปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคำว่าสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นคือสิ่งที่ครอบคลุมทั้งอัลกุรอานและทั้งหะดีษ เพราะอะไรพี่น้องเพราะท่านนบีเนี่ยคือคนคือผู้ที่นำแบบอย่าง นำแบบอย่างจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามา มาให้กับมนุษยชาติมาให้กับ ประชาชาติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งรวมถึงพวกเราด้วยจนกระทั่งวันกิยามะห์ เพราะฉะนั้นเราเอาแบบอย่างจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาแล้วเราก็นำมาใช้ในการปฏิบัติเพื่อเป็นการดำเนินชีวิตดำเนินชีวิตของเราให้ถูกต้องตามครรลองที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางมาแล้วเราจะได้ ประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะทั้งในโลกดุนยาและอาคิเราะห์วันนี้เรามาถึงใน ซูเราะห์นิสาเช่นเคยนะฮะพี่น้องในอายะที่เจ็ดสิบแปด อัลลอฮฺตะอาลาทรงตรัสว่าวะอินตุซิบวะอินตุซิบฮุมฮะซะนะตุยะกูลูฮาซิฮิมินอินดิลลาห์วะอินตุซิบฮุมซัยยิอะตุยะกูลูฮาซิฮิมินอินดิก บรรดาอัลลอฮฺตะอาลายังกล่าวถึงกล่าวถึงบรรดา คำพูดของพวกมุชริกีนนะพี่น้องที่พวกเขาทั้งหลายได้ ทำการใช้คำ ตำหนิท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและพวกเขาทั้งหลายได้พากัน พากันกล่าวถึงพากันกล่าวในคำพูดที่เป็นคำพูดที่ปฏิเสธปฏิเสธท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปฏิเสธที่บรรดารอซูลได้นำมานะว่าว่าอินตุซิบฮุมฮะซะนะตุยะกูลูฮาซิฮิมินอินดิลละฮ์วะอินตุซิบฮุมซัยยะตุยะกูลูฮาซิฮิมินอินดิกและหากว่ามีสิ่งที่ดีงามเนี่ยมาเขาก็จะบอกว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอินตุซิบฮุมซัยยะตุยะกูลูฮาซิฮิมินอินดิกและถ้าหากว่ามีสิ่งไม่ดี นะสิ่งที่เป็นเป็นบททดสอบที่ไม่ดีมันประสบกับเขาเนี่ยยะกูลูฮาซิฮิมินอินดิกเขาจะบอกว่าสิ่งสิ่งนี้เนี่ยมาจากใครฮะ มาจากเจ้ามุฮัมมัด หมายความว่าเวลาที่เจอสิ่งไม่ดีเนี่ยก็โยนมาให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าท่านนบีเป็นคนที่ทำให้สิ่งไม่ดีเนี่ยมันได้เกิดขึ้นแต่ถ้าก็มีสิ่งที่ดีๆมาประสบกับพวกเขาเนี่ยเขาก็จะบอกว่าสิ่งนี้เนี่ยมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องอายะนี้สอนให้เรารู้ว่าอะไร สอนให้เรารู้ว่าพวกมุชริกีนเนี่ยเป็นพวกที่ยอมรับในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งที่บรรดาอุลามะได้ได้แบ่งแบ่งเรื่องเตาฮีดให้เราได้เข้าใจนะพี่น้องว่ามีเตาฮีดอูลูฮียะห์กับเตาฮีดรูบูบียะห์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยพี่น้องเป็นเป็นการแบ่งเป็นการแบ่งที่เอามาจากอะไรฮะตัวบทอัลกุรอานและก็หะดีษ มามามาจากการอิสติกรอจากตัวบทอิสติกรอคือการการที่ อ่านตัวบทแล้วก็พยายามแยกมาเป็นข้อๆให้เราได้เรียนรู้ให้เราได้เข้าใจอย่างง่าย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเห็นการแบ่งการแบ่งข้อต่างๆที่บรรดาอุลามะได้แบ่งมาเนี่ยพี่น้องเราเอาย้อนกลับมาดูว่ามันตรงกับตัวบทอัลกุรอานหะดีษหรือไม่ อย่างเช่นที่บรรดาอุลามะได้แบ่งแบ่งในเรื่องของอะห์กามทั้งห้าเนี่ยนะพี่น้องว่ามีมีมีอะไรฮะมีฟัรดูมี มุสตะฮับมีฮารอมมีมักโรมีมุบาห์ทั้งห้าเนี่ยบรรดาอุลามะได้วางมาวางมาจากอะไรฮะวางมาจากการที่เขาได้เอาจากตัวบทตัวบทหะดีษตัวบทอัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสไว้เพื่อที่อะไรเพื่อที่เราจะได้เอามาเรียนรู้กันและเพื่อที่เราจะได้ทำความเข้าใจกันอย่างง่ายเพราะฉะนั้นบรรดาอุลามะเนี่ยได้วางวางรูปแบบ วางการเรียนรู้เนี่ยไว้ให้กับเรา นะแล้วเราก็นำวิธีการเรียนรู้จากบรรดาอุลามะจากบรรดานักวิชาการเนี่ยเอามาเรียนรู้แล้วเราจะได้เราจะได้รู้ว่าสิ่งไหนที่เราเรานำมาเป็นแบบอย่างจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่วนสิ่งไหนที่มันค้านกับตัวบทค้านกับกุรอานค้านกับหะดีษนะเราก็เหมือนอย่างที่อิหม่ามชาฟิอีได้บอกนะว่าอิดาอิดาคอลฟะกอลี ถ้าหากว่าคำพูดของฉันเนี่ยคอลฟันนัสได้ตรงข้ามหรือว่าค้านกับ อะไรฮะค้านกับตัวบท ค้านกับสุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟัดริบูกอลีอัลฮาอิดก็จงเอาคำพูดของฉันเนี่ยเอาอะไรฮะเอาขว้างใส่กำแพงไป นะหมายความว่าถ้าคำพูดของฉันเนี่ยมันไปค้านกับตัวบท ไม่ว่าจะเป็นกุรอานหรือว่าหะดีษเนี่ยเอาคำพูดของฉันเนี่ยโยน โยนทิ้งไป นะขว้างขว้างใส่กำแพงไปนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีคำสอนมาให้กับเราแล้วก็มีอัลกุรอานมาให้กับเราแล้วก็มีหลายๆอย่างที่บรรดาซอฮาบะห์ได้อะไรฮะ ได้นำมาทำการวิเคราะห์นำมาสู่การปฏิบัติและบรรดาอุลามะได้ทำการวิเคราะห์ด้วยกับอะไรฮะฟิกฮุลวากิอ์ด้วยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในในยุคปัจจุบันก็คือเหตุการณ์ที่เราจะได้เห็นเห็นถึง สภาพการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่มันได้เกิดขึ้นเนี่ยจึงมีแล้วจึงมีมีบรรดาอุลามะที่ใช้การวิเคราะห์วินิจฉัยจากหลักฐานในเรื่องตัวบทที่ไม่ได้มีนะในเรื่องตัวบทที่ไม่ได้มี หลักฐานฟันธงมาอย่างชัดเจนพี่น้องอะคำว่าหลักฐานฟันธงมาอย่างชัดเจนเนี่ยอย่างเช่นการละหมาดฟัรดู ของเราเนี่ยนะว่าละหมาดห้าเวลาวันหนึ่งถ้ามีคนมาบอกว่าการละหมาดมีหกเวลาเนี่ยนั่นนะเราถึงจะพูดได้ว่าคนคนนี้เนี่ยไม่เอาตัวบท หรือว่าถ้าหากว่าวันหนึ่งมีคนบอกว่าละหมาดซุบฮ์ให้ละหมาดสามรักอาตดีดีกว่าสองอันนี้เราเราถึงจะพูดได้ว่าคนคนนี้ไม่เอาไม่เอาตัวบทส่วนเรื่องใดก็ตามที่ไม่มีตัวบทฟันธงอย่างตายตัวนะอย่างเช่นเรื่องของการละหมาดนะที่เราได้พบกันอยู่นะการละหมาดในในช่วงยุคยุคโควิด สิบเก้า เนี่ยว่ามีการละหมาดที่มีการผ่อนผันอนุมัติให้ยืนยืนห่างยืนชิดยืนห่างต่างๆนานาเนี่ยนะมีการวิเคราะห์หลากหลายจากบรรดาอุลามะเพราะฉะนั้นเราจะใช้คำพูดไม่ได้ว่าบรรดาอุลามะเนี่ยได้อะไรฮะไม่เอาตัวบทเพราะอะไรนะพี่น้องเพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยไม่ได้มีไม่ได้ไม่ได้เกิดขึ้นและไม่ได้มีไม่ได้มีตัวบทตายตัวจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะอะไรฮะเพราะท่านนบีอยู่ในนครมะดีนะห์เนี่ยท่านนบีไม่ได้ไม่ได้เจอกับ โควิดไม่ได้เจอกับ โรคตออูนแล้วก็ท่านนบีไม่ได้มีรูปแบบมาให้กับเราว่าเวลาที่เกิดโรคติดต่อโรคระบาดเนี่ยว่าให้เราละหมาดในรูปแบบไหนไม่ได้มีตัวบทตายตัวนะพี่น้องส่วนใครที่บอกว่ามีตัวบทตายตัวเนี่ยช่วยช่วยนำมาให้หน่อยนะเพราะว่าเรา พยายามค้นหานะและพยายามถามบรรดานักวิชาการที่เก่งในเรื่องของวิชาการหะดีษว่าเขามีตัวบทตายตัวไหมก็ไม่มีใครพบว่ามีตัวบทตายตัวเพราะฉะนั้นเรากลับมาหาการอิจติฮาด การวินิจฉัยของบรรดาอุลามะที่เขาได้ทำการวินิจฉัยมาว่ามีการอนุมัติในการที่จะ เราจะละหมาดกันในรูปแบบไหน ซึ่งเหมาะกับสภาพการที่ได้เกิดขึ้นแบบนี้และสิ่งที่เราควรตระหนักอย่างยิ่งก็คืออะไรฮะคือโรคระบาดที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยคือโรคโควิดเนี่ยไม่ได้เหมือนกับโรคติดต่ออื่นนะพี่น้องเพราะบางครั้งคนที่เป็นเนี่ยเขาไม่ได้ไม่ได้รู้ตัวเอง หมายความว่าไม่ได้รู้ว่าตัวเองเป็นแล้วก็ไม่ได้เป็นไรแต่ว่าสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยมันทำให้คนอื่นเนี่ยได้รับผลกระทบ อาจจะได้รับอะไรฮะเชื้อจากตัวเขาเองแต่ตัวเขาไม่เป็นไรแต่คนที่ได้รับเชื้อเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ร่างกายอ่อนแอแล้วก็อาจจะมีผลเพราะฉะนั้นพี่น้องให้เกียรติบรรดาอุลามะ แล้วก็กลับมาหาการวิเคราะห์การวินิจฉัยของบรรดาอุลามะที่อะไรนะที่มีความรู้ในอัลกุรอานและก็หะดีษ เวลาที่เราบอกว่ามีความรู้ในกุรอานในหะดีษเนี่ยประการแรกเลยให้เราเราดูว่าเขาท่องจำกุรอานเท่าไหร่ ถ้าคนคนหนึ่งบอกว่าฉันรู้ในกุรอานในหะดีษแต่พอเวลาที่เราถามไปแล้วว่าท่องจำกุรอานได้เท่าไหร่ท่องได้ไม่ถึงยุซหนึ่ง หรือไม่ถึงสองยุซ ถามในเรื่องวิชาการหะดีษท่องหะดีษไม่ถึงสิบบทไม่ถึงร้อยบทไม่ถึงพันบทอันนี้เราเราเราควรจะใช้การวิเคราะห์ใช้การพิจารณาว่าเราควรจะนำการวิเคราะห์วินิจฉัยจากบรรดาอุลามะที่ท่องจำกุรอานได้ทั้งเล่ม แล้วก็ท่องจำหะดีษ แล้วก็เรียนรู้เรื่องสายรายงานแล้วก็เรียนรู้เรื่องการวินิจฉัยของบรรดาอุลามะหรือว่าเราจะนำความเอาความรู้จากคนที่อะไรฮะคนที่ไม่ได้มีไม่ได้ไม่ได้ท่องจำอัลกุรอานแล้วก็ไม่ได้ทำการไม่ได้ไม่ได้ท่องจำกุรอานก็ไม่ได้ไม่ได้กี่ยุซแล้วก็วิชาการหะดีษก็ไม่ได้ท่องจำหะดีษกี่บท เพราะฉะนั้นเราต้องใช้การวิเคราะห์หลักฐานต่างๆที่เราพูดถึงเรื่องนี้นะพี่น้องเพราะว่าเรากำลังเรียนรู้กันอยู่ในอายะที่เกี่ยวกับการต่ออะต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกให้เราทำการต่ออะต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้เราทำการต่ออะต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นการเชื่อฟังท่านนบีเนี่ยการปฏิบัติตามสุนนะห์ท่านนบีเนี่ย มีขอบเขตไม่ใช่ว่าใครอยากจะตีกรอบแบบไหนก็ตีกรอบกันเอาเองแต่ให้เรารู้ว่าเราเอาแบบอย่างจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบนความเข้าใจของบรรดาซอฮาบะห์ที่บรรดาอุลามะได้ปฏิบัติต่อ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 ตามกันมานะบรรดาอุลามะที่อะไรฮะที่ท่องจำอัลกุรอานกันทั้งเล่ม เพราะว่าพี่น้องการเรียนรู้ของบรรดาอุลามะในยุคก่อนเนี่ยเขาเรียนรู้กันแบบไหนฮะ คนที่ก่อนที่จะได้มาเรียนรู้วิชาหะดีษเนี่ยนะจะท่องจำกุรอานทั้งเล่ม และพอเรามาเรียนรู้วิชาการหะดีษเนี่ยเขาก็เรียนรู้ตัวบทหะดีษความเข้าใจของบรรดาอุลามะความเข้าใจของบรรดาซอฮาบะห์แล้วก็ทำการวิเคราะห์ตัวบทหะดีษนี้เนี่ย และต่อมาก็เรียนความเข้าใจที่เรียกว่าวิชาฟิกและเราเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยพี่น้องเราละหมาดกันเป็นเนี่ยด้วยกับวิชาฟิกนะ ไม่ใช่ว่าเรามีเอาเอาตัวบทมาแล้วเราเราก็ละหมาดเป็นในในทั้งรูปแบบเลยแต่ทุกคนเนี่ยผมเชื่อเลยว่าตั้งเรียนตั้งแต่ตอนเด็กๆมาเนี่ยละหมาดเป็นเพราะว่า ตัวบทวิชาฟิกตัวบทเรื่องของความเข้าใจ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามา ดูในอายะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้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 กล่าวนะว่าอินตุซิบฮุมซัยฮะซะนะตุยะกูลูฮาซิมินอินดิลละห์ถ้าหากว่ามีเรื่องที่ดีงามมาเกิดขึ้นเนี่ยเพราะเขาจะบอกว่าสิ่งนี้มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอะไรเพราะพวกนี้เนี่ยยอมรับในรุบูบิยะห์ของอัลลอฮ์ยอมรับในการเป็นผู้บริหาร ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายอมรับในการเป็นผู้สร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือพวกมุชริกีนวะอินตุซิบฮุมซัยยะตุยะกูลูฮาซิฮิมินอินดิก หากว่ามีเรื่องไม่ดีประสบกับพวกเขาเนี่ยเขาก็จะบอกว่าสิ่งนี้เนี่ยมาจากเจ้ามุฮัมมัด กุลกุลลุมินอินดิลละห์อัลลอฮ์สั่งให้ท่านนบีได้บอกว่าจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าทั้งหมดนั้นมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะมาลิฮาอุลาอิลกอมิลายะกาดูนยัฟกอฮูนะหะดีซะ และพระองค์ได้บอกว่ากลุ่มชนนี้เนี่ยเป็นอะไรกันที่เกือบจะไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจไม่เข้าใจคำ คำพูดคำสอน หมายความว่าอัลลอฮ์ตะอาลากำลังกำลังตำหนิกลุ่มชนนี้ว่าพวกเขาทั้งหลายเนี่ย เป็นอะไรกัน ที่เกือบจะไม่เข้าใจคำสอนหมายความว่าเวลาที่เวลาที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้มีมีมีคำสอนมีคำบอกเล่ามาเนี่ย ไม่ค่อยทำความเข้าใจ หรือว่าไม่ต้องการทำความเข้าใจหรือว่าเกือบจะไม่ไม่ทำการไม่ทำการเข้าใจตัวบทที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้ส่งมาหรือว่าทำความเข้าใจโดยที่ใช้อารมณ์ไฟต่ำของตัวเองเนี่ยในการเอาตัวบทมาใช้ มาอัศอบะกะมินฮะซะนะตินฟะมินัลลอฮ์ สิ่งที่มาประสบกับเจ้าเนี่ยที่เป็นเรื่องที่ดีงามเนี่ยมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะมาอัศอบะกะมินซัยยิอะตินฟะมินนัฟซิกแล้วสิ่งใดก็ตามที่ประสบกับเจ้าเนี่ย ที่มาจากสิ่งไม่ดีเนี่ยก็ถือว่ามาจากตัวของเจ้าเอง วะอัรซัลนากะลินนาซิรอซูลาแล้วเราได้ส่งเจ้ามามุฮัมมัดส่งเจ้ามาให้กับมวลมนุษยชาติเนี่ยรอซูลามาเป็นรอซูลนะเป็นผู้ที่นำสารจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาให้กับพวกเขาวะกะฟาบิลลาฮิชะฮีดาและถือว่าเป็นเครื่องที่พอเพียงแล้วสำหรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นเป็นผู้ที่เป็นพยานให้กับพวกเรามัยยุติอุรรอซูลฟะกอดอะตออัลลอฮ์ใครก็ตามที่ได้เชื่อฟังรอซูลแสดงว่าเขาได้เชื่อฟังอัลลอฮ์วะมันตะวัลลาฟะมาอัรซัลนากะอะลัยฮิมฮะฟีฎอแล้วใครก็ตามที่ได้ พินหลังออกนะวะมันตะวัลลาฟะมาอัรซัลนากะอะลัยฮิมฮะฟีฎอแท้จริงเราไม่ได้ เราไม่ได้ส่งเจ้ามาเป็นอะไรฮะมาเป็นผู้ที่คอยทำการ ทำการปกปักรักษานะกับกับพวกเขาในอายะนี้เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลากำลังบอกให้เรารู้ว่าตออะห์ ต่อรอซูลเนี่ย คือการตออะห์ที่เราจะต้องเชื่อฟังท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยคือผู้ที่มะซูม คือผู้ที่อะไรนะได้รับการปกป้องได้รับการคุ้มกันจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามานะอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่ามัยยุติอุรรอซูลฟะกอดอะตออัลลอฮ์ ใครก็ตามที่ได้ตออะห์ต่อรอซูลแสดงว่าเขาได้ตออะห์ต่อรอซูลคือใครที่ปฏิบัติตามท่านนบีแสดงว่าเขาได้ปฏิบัติตามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในอายะห์ก่อนหน้านี้นะพี่น้องที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าอัติอุลลอฮ์วะติอุรรอซูลวะอุลิลอัมริมินกุม อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่า พวกเจ้าทั้งหลายจงเชื่อฟังอัลลอฮ์แล้วก็จงเชื่อฟังรอซูลและบรรดาผู้นำจากพวกเจ้านะบรรดาผู้นำซึ่งบรรดาอุลามะได้บอกได้บอกว่าอายะนี้เนี่ยบ่งบอกถึงทั้งผู้นำแล้วก็ทั้งผู้ปกครอง นะ ใครก็ตามที่ได้เชื่อฟังรอซูลแสดงว่าเขาได้ เชื่อฟังอัลลอฮ์ บ่งบอกให้รู้ว่าการตออาต่อรอซูลนั้นคือการตออาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และบ่งบอกให้เรารู้ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือผู้ที่มะซูมมะซูมคือการที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ปกป้องท่านนบีจากการ อะไรจากการผิดพลาดหมายความว่าถ้าหากว่ามีการตัดสินเรื่องใดที่อัลลอฮ์ตะอาลาจะให้วะฮีลงมาในการแก้ไขเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะลงวะฮีมาทันที ว่าในเหตุการณ์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ได้ทำการปฏิบัติในสิ่งใดที่อัลลอฮ์ตะอาลาต้องลงวะฮีมาให้ท่านนบีนั้นเนี่ยอะไรฮะเป็นผู้ที่อยู่บนบนหลักการอัลลอฮ์ก็จะลงวะฮีมาทันทีแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็อยู่บน การปกป้องของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือมีวะฮีที่คอยปกป้องท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นพี่น้องอะคำว่ามะซูมคำว่าได้รับการปกป้องเนี่ยเป็นเฉพาะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราต้องไม่แอบอ้างว่าเราคือผู้ที่ได้รับการปกป้องจากความผิดบรรดาอุลามะได้บอกว่าที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้บรรดาอุลามะเนี่ยให้บรรดาผู้รู้เนี่ยมีการผิดพลาดได้ มีการวินิจฉัยที่มีความแตกต่างกันซึ่งอะไรฮะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอิดัจตะฮะดัลฮากิมถ้าหากว่าผู้ปกครองเนี่ยหรือว่าผู้นำเนี่ยได้ทำการอิจติฮาดทำการวิเคราะห์วินิจฉัยซึ่งการวินิจฉัยเนี่ยมาจากตัวบทหลักฐานกุรอานและหะดีษ นะถ้าหากว่าเขาได้วินิจฉัยแล้วก็ถูกต้องฟินอัศอบฟะละฮูอัจรอนถ้าหากว่าเขาวินิจฉัยแล้วก็ถูกต้องเนี่ยเขาจะได้สองผลบุญวาอิน อัคตะฟะละฮู อัจรุนวาฮิดถ้าหากว่าเขาได้วินิจฉัยแล้วก็ผิดเขาจะได้หนึ่งผลบุญพี่น้องอ่ะการวินิจฉัยที่มีทั้ง ผลบุญทั้งนั้น ประการที่หนึ่งคือวินิจฉัยแล้วก็ถูกเขาได้ผลบุญอะไรบ้างฮะหนึ่งผลบุญในการวินิจฉัย สองผลบุญในความถูกต้อง ส่วนคนที่สองเนี่ยวินิจฉัยแล้วก็ผิดเนี่ยเขาจะได้ผลบุญในการวินิจฉัยหนึ่งความดีนะเพราะฉะนั้นพี่น้องอะเวลาที่เราได้ได้ยกหะดีษนี้เนี่ยบ่งบอกให้เรารู้ว่าการวินิจฉัยวินิจฉัยจากคนที่อะไรฮะคนที่วินิจฉัยจากอัลกุรอานและก็หะดีษซึ่งดูได้จาก คนที่มีความเข้าใจในอัลกุรอานและก็ในหะดีษ เริ่มต้นด้วยกับการท่องจำอัลกุรอาน เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะมีอะไรฮะจะมีผู้ที่แอบอ้างว่าได้รู้ในอัลกุรอานรู้ในซุนนะห์แต่พอเวลาที่เราเราสอบไปก็เราเราได้พบว่าเขาท่องจำอัลกุรอานได้ไม่ไม่กี่ซูเราะห์ไม่กี่ยุซความจำในเรื่องอัลกุรอานไม่เท่าไหร่เพราะฉะนั้นการแอบอ้างนั้นอะไรฮะถือว่าถูกยกออกไปให้เราย้อนกลับไปหาบรรดาอุลามะที่ มีการเรียนรู้อย่างจริงจังแล้วก็ที่ท่องจำตัวบทหลักฐานเราถึงจะได้มีการเชื่อว่าพวกเขาทั้งหลายนั้นได้ยึดมั่นในตัวบทส่วนการแอบอ้างว่าฉันยึดตามตัวบทคนอื่นไม่ตามตัวบทสิ่งนี้เนี่ยบ่งบอกให้เรารู้ว่าเป็นการแอบอ้างที่อะไรฮะที่มีแต่คำพูด เพราะไม่ได้มีตัวบทมามาประกอบในการปฏิบัติของเขา อัลเลาะห์ตะอาลาได้ตรัสว่า มายุติรรอซูลฟะกอดอะตออัลลอฮ์ใครก็ตามที่ได้ตออะห์ต่อรอซูลแท้จริงเขาได้ทำการตออะห์ต่ออัลลอฮ์วะมันตะวัลลาฟะมาอัรซัลนากะอะลัยฮิมฮะฟีฎอและใครก็ตามที่ได้พิ้นหลังไปนะอัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกว่าเราไม่ได้ส่งเจ้าเป็นผู้ที่คอยปกปักรักษา พวกเขาหมายความว่าอัลลอฮ์ให้ท่านนบีเนี่ย มาเป็นรอซูล มาเป็นมาเป็นผู้ที่ทำการทำการอะไรนำสารจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาให้กับเขาอัลลอฮ์จึงกล่าวไว้ในอายะห์ก่อนหน้านี้เนี่ยนะว่าวะซัลนากะลินนาซิรอซูลาและแท้จริงเราได้ส่งเจ้ามาเนี่ยให้มาเป็นรอซูลกับมนุษย์ คือไม่ได้ให้คอยมาปกปักรักษาไม่ได้ให้คอยมาคุ้มกันป้องกันคนอื่นไม่ให้มีความผิดพลาดอะไรวะกะฟาบิลลาฮิชะฮีดาและอัลลอฮ์ตะอาลานั้นเป็นผู้ที่เป็นเป็นพยานเนี่ยถือว่าเป็นการ เป็นการพอเพียงแล้ว แล้วใครเชื่อฟังรอซูลแสดงว่าเชื่อฟังอัลลอฮ์ใครที่ผินหลังไปวะมาอัรซัลนากะอะลัยฮิมฮะฟีฎอแท้จริงเราไม่ได้ส่งเจ้ามาเป็นผู้ที่อะไรครับปกปักรักษาพวกเขาวะยะกูลูนะตออะตุนฟะอิซาบะรซูมินอินดิกบัยยะตะตออิฟะตุมมินฮุมฆอยรัลลซีตะกูล และพวกเขาทั้งหลายได้พากันพากันกล่าวว่าตออะห์ พากันกล่าวว่าเชื่อฟัง หมายความว่าไงพี่น้องพวกเขาทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยพากันกล่าวว่าเชื่อฟังนะแต่ฟะอิซาบะรซูมินอินดิกเวลาที่บะรซูมินอินดิกก็คือเวลาที่ออกจากท่านนบีไป ออกจากท่านนบีไปที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่เห็นเนี่ย บัยยะตะฏออิฟะตุมมินฮุมฆอยรัลลซีตะกูล ได้ มีอะไรฮะได้มีกลุ่มหนึ่งที่ได้ผินหลังออกไป จากการเชื่อฟังท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือไม่ได้ทำการเชื่อฟังท่านนบีไม่ได้ทำการตออะห์ต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่กลับเป็นคนที่ไปทำการทำสิ่งที่เป็นเป็นมะเสียคือพวกเขาทั้งหลายจะพากันบอกว่าต่ออะจะพากันกล่าวว่าเชื่อฟังนะ แต่เชื่อไหมฮะ ฟะอิซาบะรซูมินอินดิกเวลาที่ออกจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปก็พากันพากันฝ่าฝืนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บัยยะตะฏออิฟะตุมมินฮุมฆอยรัลลซีตะกูล กลุ่มหนึ่งก็พากันอะไรฮะพากันฝ่าฝืนท่านนบีโดยที่ ไม่เอาสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าววัลลอฮุยักตุบุมายุบัยยิตูนอัลลอฮฺตะอาลานั้นเป็นผู้ที่จะคอยบันทึกแล้วก็คอยอะไรฮะคอยตอบแทนพวกเขาทั้งหลายในสิ่งที่มายุบัยยิตูนในสิ่งที่พวกเขาทั้งหลายได้พากัน พากันอะไรฮะพากัน ผินหลังให้พากันฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ ได้ได้ได้บอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือเป็นการเป็นการปลอบใจท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะฟะอะริดอันฮุมวะตะวักกัลอะลัลลอฮ์วะกะฟาบิลลาฮิวะกีลาดังนั้นจงออกห่างจากพวกเขา แล้วก็จงมอบหมายต่ออัลลอฮ์ถือเป็นการพอเพียงแล้วที่มีอัลลอฮ์ตะอาลานั้นเป็นวะกีลเป็นผู้ที่คอยอะไรนะเป็นผู้ที่คอย ให้เราได้มอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะตะวักกัลอะลัลลอฮ์พี่น้องอัลลอฮ์ได้จบอายะนี้เนี่ยหลังจากที่พระองค์ได้ บอกถึงการตออะห์ต่อรอซูล ใครเชื่อฟังรอซูลคือผู้ที่เชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ และบอกปลอบใจท่านนบีถึงผู้ที่ผินหลังให้ผินหลังให้จากแบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องวันนี้เนี่ยคนที่คนที่ บอกว่าไม่เอาซุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะถือเป็นคนที่ทำสิ่งที่เป็นบาป นะแล้วก็คนที่บอกว่า เรื่องนี้เนี่ยมีตัวบทจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งที่ไม่ได้มีตัวบทคนนี้ก็ถือเป็นคนที่ทำบาปเหมือนกันเพราะสิ่งนี้เป็นการสร้างฟิตนะห์ให้เกิดขึ้นบนบนสังคมของเรานะเพราะอะไรนะพี่น้องเพราะในในปัญหามัสอะละห์บางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่ เราต้องใช้การวินิจฉัย ถ้ามีตัวบทนะบรรดาอุลามะจะไม่ขัดแย้งกันแล้วจะนำตัวบทมาสู่การปฏิบัติเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าการที่เราบอกว่ามีตัวบทในการมายึดถือแต่เราไม่มีตัวบทถือเป็นคำพูดที่อันตรายและเป็นการ กระทำในสิ่งที่ทำให้ผู้คนเกิดความสับสนในตัวบทหลักฐานเพราะฉะนั้นวะตะวักกัลอัลลอฮ์และจงมอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะกะฟาบิลลาฮิวะกีลาและถือเป็นการพอเพียงแล้วในการที่อัลลอฮ์ตะอาลานั้นเป็นผู้ที่ ได้ ทำการมอบหมายนะต่อพระองค์ วันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะวะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين.
ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.